สวัสดีจ้า มา พบกับนางมารอีกแล้วนะคะ มาจ่ายของมาซื้อของ ซื้อปลาไปกิน วันนี้ก็จะทำลาบหมูเนาะ จ่ายตลาด <laughs> ค่ะตามนี้เลยนะคะ ช่องนางมารชีวิตไม่ได้ติด ความทุกข์นะคะเนาะ การเล่น YouTube นะจะบอกให้ ถ้าเล่น YouTube แล้วมันมีความทุกข์นะ อย่าไปเล่น ชีวิตความเป็นจริงให้มีแต่ความสุขนะคะ อย่างนางมารเนี่ยสนใจที่ไหนอะ เห็นไหมขนาดเขาบูลลี่อย่างนั้นอย่างนี้ ความเป็นจริงเรามีความสุขนะ เนี่ยมาเดินมาจ่ายตลาดกับ อากาศดีๆนะคะเนาะอากาศที่มัน สบาย ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ ที่โดนถูกฟ้องและโดนฟ้อง และโดนแฉ นั่นแหละ โลกโซเชียลมันเป็นแบบนี้แหละนะคะเนาะ กรรมอยู่ที่ปาก นะ กรรมอยู่ที่ปาก การกระทำอยู่ที่ กรรมเช่นกันนะ ใครที่ปล่อยวางไว ก็มีแต่ความสุขเนาะอย่างว่าแหละ ชีวิตของเราอะนะ ขอให้อยู่ในโลกโซเชียลอย่างมีสตินะคะทุกคน ถ้าอยู่ในโลกโซเชียลไม่มีสติก็จะเป็นเหมือนกับสำลีนะคะ สำลีใช้โลกโซเชียล มาอยู่กับชีวิตความเป็นจริงอะทุกวันนี้หน้าตาดำ คล้ำเลยนะสำลีนะ มีความสุขกับการที่โดนเขา คือมีความสุขทุกครั้งที่ฝ่ายตรงข้ามโดนเอามาแฉอะไรแบบเนี้ย แต่ดูการกระทำอะระหว่างลาเต้แล้วก็ สมเกียรติเหรอ ที่เขามาแฉแล้วพูดคำหยาบ แต่ของจันสีและอีธาน MA6 เราฟังยังไงมันก็ไม่มีความหยาบนะ แล้วทีพวกเขามาบูลลี่นางมารนะ งงนะมาบูลลี่อย่างไอ้ประกรณ์ภักดีธรรมเนี่ย ก็อยู่กลุ่มพลังรักนะคะนะ กลุ่มพลังรัก กลุ่มพลังรักอะไรนะทรัพย์ กลุ่มพลังรักทรัพย์น่ะทำไมก็ถึงบูลลี่เราได้ ว่าหน้าผิดรูปบ้างปากเบี้ยวบ้างแต่พวกเขาบูลลี่ได้ แต่เวลาโดนจันสีกับอีธานพูดบ้างโอ้โห <laughs> มันมองให้เห็นนะเนาะกับพฤติกรรมของคนนะรับไม่ได้ไง รับความจริงไม่ได้อย่างนางมารเนี่ยเราก็รับความเป็นจริงนะ เราก็หน้าเบี้ยวจริงปากเราเบี้ยวจริงมันก็ไม่เห็นเป็นไร แล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยทำไมรับไม่ได้เหรอที่จันสีก็พูดเนาะ พอเราเก็บมาฟังแล้วมันตลกดีนะ สำลีเนี่ยเอาโลกโซเชียล เอาโลกโซเชียลเนี่ยมา มาอยู่กับโลกชีวิตประจำวันเขาจะมีความสุขไหมอิมานว่าเขาไม่มีความสุขนะสำหรับสำลีนะ แล้วเรื่องคดีน้องอ่ะเราแปลกใจมาก คดีน้องอ่ะมันจะต้องปั่นแค่ไหน นะแค่เรื่องพวกนี้พฤติกรรมคนโกหกอ่ะ นะเราว่าสำลีเป็นคนที่ชอบโกหกนะ ทำไมถึงคิดแบบนั้นก็ดูการกระทำไอ้7 ไร่อ่ะ แค่7 ไร่อ่ะเขาก็ทำเขายังบอกว่าเขาไม่ได้ทำเขาถ้าเขาจะโดนจริงๆอ่ะเขาก็ไม่ยอมโดนคนเดียวทั้งหมู่บ้านจะต้องโดนด้วย แล้วคุณคิดเหรอว่าทั้งหมู่บ้านเขาจะเอาไว้อ่ะเขาคงไม่เอาอ่ะ และอีกอย่างนึง ทั้งหมู่บ้านคงไม่มีใครชอบ สำลีอ่ะไม่เคยเห็นนะว่าสำลีเนี่ยจะไปคุกคีอยู่กับคนในหมู่บ้าน มันต่างกันกับลุงกับป้าฉันเลยนะ ลุงกับป้าฉันไป คุกคีอยู่กับ ผู้ใหญ่บ้านกับตำบลต่างๆไปที่ไหนก็มีแต่คนต้อนรับ มีแต่คนไหว้มีแต่คนยินดีปราศัยด้วย แต่กับสำลีอ่ะมันมีแต่ในโลกโซเชียล มีแต่เปรตสัมภเวสีที่คอยให้ช่วยการช่วยเหลือเนาะ เราเห็นแล้วมันก็ ผู้หญิงคนนี้เขาแปลกเนาะไปทุกช่องเลยไปคอมเมนต์ โดยไม่เห็น ความศักดิ์ศรีของตัวเองเลยเนาะคือเหมือนหาพวกอ่ะเขาจนตอกแล้วอ่ะวันนี้ก็มานั่งไลฟ์สดหัวเราะเยาะ เรื่องอีธานเรื่องMI6 เขาแก่แล้วเขาก็หล่อนะดูแล้วอ่ะ คือมันไม่มีอะไรเลยอ่ะมันมีความสะใจไง อิมานเห็นแล้วมันก็สมเพชเวทนานะ สำลีอ่ะ ดูแล้วเขาไม่มีใครเอาอ่ะไอ้ทั้งหมู่บ้านเลยนะ อิมานเห็นว่าทั้งหมู่บ้านคงไม่มีใครเอาเขานะ เขาก็เลยก็ต้องหาพวกในโลก YouTube อะโลกออนไลน์อะ บอกแล้วถ้าใช้โลกออนไลน์มาอยู่กับชีวิตประจำวันนะ สำลีอะไม่มีความสุขหรอกหน้าดำดำ นะ คิดว่าตัวเองมีอิทธิพลมั้งน่ะคิดว่าตัวเองมีอิทธิพลทางโลกโซเชียล แค่เด็กตายคนเดียวนะ เขาคิดว่าเขาเป็นผู้เสียศูนย์ที่เด็กตาย จะทำอะไรก็ได้แล้วก็เจ้าหน้าที่ต้องอยู่ในกำมือเขา นะขนาดดิบุหลันก็ยังมานั่งด่าเจ้าหน้าที่เลยนะ อย่าหลงตัวเองเด้อสำลีนะ เมื่อใดที่กรรมมันตามสนองอะมันจะหนักกว่านี้นะ แค่นี้เธอยังจะบ้าอยู่แล้วนั่นน่ะนะสำลี แค่นี้เธอจะเป็นบ้าแล้วนั่นน่ะออกมานั่งหัวเราะหัวและ ออกมานั่งได้ ไลน์กับเจ้าหน้าที่คนนั้นคนนี้โอ้ยพฤติกรรมเนาะ ไม่ต้องดูอะไรหรอกดูสปายสิ มันมีแอลกอฮอล์เธอก็ยังมาแถว่าเป็นน้ำผลไม้ขององุ่น โอ้ยคนโกหก พ่อแม่ตัวเองก็ยังไม่เอาอะนะ นับประสาอะไรคนอื่น คนเนรคุณน่ะทำอะไรก็ไม่กินไม่ขึ้นหรอกทำมาหากินไม่ขึ้นหรอกสำลี นะโอเคนะคะนะก็ ทำคลิปมาเพื่อสำลีโดยเฉพาะเลยนะ เดินด้วยสูดอากาศ สูดอากาศที่มันดีๆนะคะเนาะ เขาเรียกว่าสูดอากาศที่ สบายสบายนะ นะคะเนาะนี่แหละชีวิตความเป็นจริงของเราเนาะ เดินสูดอากาศ <laughs> โอเคนะคะขอบคุณทุกท่านไปและขออนุญาตลงนะคะ ฝากถึงสำลีด้วยเธอจะบ้าตามคำสาปฉันนี่แหละ เธอจะออกมาหัวเราะหัวและเธอจะออกมาหัวเราะมากกว่านี้อีกนะ แล้วก็เธอจะเปิดเผยตัวเองออกมานะ ไม่เชื่อคอยดูพฤติกรรมเนี่ยมันออกมาแล้วนะ จันสีเนี่ย อีหวีเนี่ยอีทานเนี่ย MI6 เนี่ย สุดยอดแล้ว นะ ก็คอยดูกันต่อไปนะคะทุกคน ดูการกระทำพฤติกรรมของสำลีแล้วก็พวก เขาเรียกพวกอะไรนะ พวกกลุ่มพลังรัก กลุ่มพลังรักล้างนะคะพลังลักทรัพย์ โดยเฉพาะประกรณ์ก็ดูเอาแล้วกัน ไอ้ประกรณ์นี้ก็ออกมาด่าผู้หญิงโอ้โหด่าเป็นวักเป็นเวรเลยนะคะเนาะโอเคนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ไปทำอาหารทำกับข้าวก่อน เดี๋ยวจะเดินถึงบ้านอีกสักพักนึงจ้าสวัสดีค่ะ